ครับก็สวัสดีครับวันนี้ ไปหาหน่อไม้มาเพื่อที่จะเอามา ร่วมงานที่วัดนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายครับกลัวฝนตกครับดูฟ้าครึ้มมีเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำ คิดถึงทุกคนนะครับ ก็เลย หาอะไรทำดี <laughs> ก็เลยนึกถึงว่า สิ่งที่เราทำหลังบ้านนะครับก็คือกล้วยนะครับปลูกกล้วยหอมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ที่ของเดิมที่เราตัด ปลีเอาไว้นะครับ ที่ตัดเอาไว้นะครับนี่ครับคือการตัดปลีแบบ บ้านๆอย่างเรานะครับคือถ้าเขาตัด เพื่อทำการขายนะครับ ครับ เขาตัดเพื่อทำการขายเขาจะตัดหวีนี้ออกนะครับ เนี่ยครับหวีนี้ออกครับ ให้ลูกมันเท่ากันหมดนะครับแต่ว่านี่ คือการตัดเพื่อกินเองนะครับ เราก็เลยไม่สนใจอย่างนี้เขาก็ออกนะครับเนี่ย ลูกไม่ลูกเล็ก ไม่เท่ากับ หวีเต็มนะครับ นี่ครับ ก็สวยๆงาม ส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็เหมือนกันกับทุ่งนาครับ ใช้ ขี้วัวขี้ควายสดนะครับนี่ครับ อาจจะดูรกๆนะครับแต่ว่าเป็นความ ชุ่มชื้นที่อยู่ได้นานนะครับ แต่ก็มี มีหน่อขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ หน่อนะครับ หน่อกล้วยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็มีหน่อหนึ่งนะครับนี่ครับ หน่อเล็กนี่ครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับ คือคุมเอาไว้นะครับ หน่อขึ้นมาเดี๋ยวสักพักก็คงได้มาตัดลง ตัดชะพูลงนะครับ ครับ ของเก่านะครับ ส่วนนี้เป็น หวีใหม่ ครับที่กำลังจะเกิดนะครับนี่ครับ ต้นใหม่ ครับ หน่อก็เยอะแยะครับ สี่ห้าหน่อนะครับ ส่วนหน่อนะครับ ครับ การใช้ ปุ๋ย พืชสดไอ้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดก็จะได้แบบนี้ครับ ครับดูหน่อเล็กครับที่เกิดขึ้นมานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีหน่อเล็กสามสี่หน่อนะครับนี่ครับ นี่ครับ ซึ่ง การปลูกโดยใช้ปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ หน่อก็จะแข็งแรงกว่าใช้ได้ทุกหน่อนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปสับออกนะครับ ในการปลูกกล้วยนะครับ ก็คือให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกของตัวเองนะครับครับ หน่อมีเยอะแน่นอนครับ ครับสวยๆครับ ดูครับ นี่ครับ ขนาดยังไม่เป็น ยัง ยังไม่พร้อมที่จะเป็นลูกเป็นเครือนะครับแต่หน่อนะครับดูครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่สี่หน่อกับต้นเดียวฝั่งนี้คือต้นเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับ ฝั่งนี้คือต้นเดียวแบบนี้นะครับ อีกฝั่งก็คือทางโน้นผมสับไปปลูกแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนเข้าออกก่อนเข้าพรรษานะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของต้นนี้นะครับหนึ่งสองแล้วก็มีต้นใหญ่สามนะครับ ข้างล่างครับ แถบนี้ครับ การ บำรุงการเลี้ยง หน่อเพื่อให้เกิดหน่อเยอะนะครับ สำหรับกล้วยหอมนะครับนี่ครับ หน่อที่เราตัดนะครับนี่ครับ ก็จะมีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ทำความชุ่มชื้นแบบนี้เอาไว้นะครับดินก็จะแห้งแล้วก็แน่นนะครับ จะทำให้หน่อกล้วยไม่สามารถแทงหน่อขึ้นมาได้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันชุ่มอย่างนี้ นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ หน่อเขาจะเยอะครับแทงดินขึ้นมาได้นะครับ เพราะความชุ่มของของของดินนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเราตัดออกใบออกแต่ถ้าดินไม่ไม่ร่วนจริงๆก็จะไม่ขึ้นนะครับ ครับ ปีนี้ก็ตัดอ่าปีแต่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณ ทางโน้นหนึ่งเครือสองเครือที่เกิดใหม่อีกหนึ่ง นี่เครือที่สามนะครับเนี่ย ดูครับ ไม่เยอะครับแต่ว่าหวีแล้วไม่เยอะครับแต่ว่าก็พออยู่พอกิน นี่ครับหน่อครับ เยอะแยะเลยครับ ออกพรรษาเสร็จนี้คงได้ขยายพันธุ์กันเยอะครับ นี่ครับ การผสมผสาน อยู่ใต้ต้นกล้วยเลยครับ พริกนะครับพริก พริกพริกมีพริกให้กินด้วยครับฝั่งนี้ก็มีครับเนี่ย อีกหนึ่งหวีนะครับ ก็จะมีกล้วยอยู่ประมาณ อ่า สี่ห้าเครือแล้วครับพูนเครือข้างในอีกเครือหนึ่งนะครับ ครับ แต่อยากให้ดูหน่อนะครับ เพราะว่าการทำให้ชุ่ม นะครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ นี่คือต้นเดียวนะครับต้นแม่ต้นเดียวนะครับเนี่ย ดูหน่อฝั่งนี้ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยหนึ่ง สองสาม สี่สี่หน่อนะครับ คือแม่ต้นเดียวนะครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นแม่ นะครับที่เป็นลูกอยู่นะครับ ก็จะมีหน่อให้เยอะๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ปลูกหญ้าปลูกอะไรอันนี้หญ้าหวานสำหรับหนูนะครับ นี่ครับ นี่กับอีกเครือนี้นะครับ ดูครับ ความสวยงามของเครือนะครับแล้วก็ ดู หน่อนะครับ นี่ครับ ครับ ขนาดปกติเขาก็จะเกิดแค่ไม่ไม่กี่หน่อนะครับนี่ก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็แทงดินขึ้นมาอีกนี่ครับ หน่อเล็กๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยหน่อเล็กแบบนี้ครับ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีหน่อเล็กๆเกิดให้เรานะครับนี่ นี่นะครับ นี่ก็ต้นแม่ต้นเดียวนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ด แปดหน่อนี่ครับหน่อเล็กๆนะครับ ก็จะมีแปดหน่อเก้าหน่อนะครับ มีเก้าหน่อ มีหน่อเล็กอีกหน่อหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับการทำให้ดินอ่า อ่าชุ่มชื้นนะครับ หน่อเขาก็จะแทงดินขึ้นมาได้นะครับ บางทีบางที่ ดินแน่นเกินก็ไม่สามารถแทง หน่อขึ้นมาได้นะครับ ก็จะไม่ให้หน่อให้หน่อน้อยนะครับ แต่นี้ให้หน่อเยอะนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตั้งเก้าหน่อนะครับ ต้นเดียวนะครับ ดูลูกครับ เครือหนึ่งก็จะประมาณ สูงสุดก็ หกหวีเจ็ดหวีนะครับ นี่ครับ น้อยที่สุดก็คือห้าหวีนะครับ เครือกล้วยนะครับ ซึ่งการทำหลังบ้านนี่ครับ ก็จะมีผสมผสานกันไปนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็เป็นฝรั่งที่ห่อไว้นะครับในคลิปก่อนๆนะครับ ครับ ที่ห่อไว้จะแยะเลยครับ นะครับ ก็จะมีอยู่สามสี่ต้นนะครับ ก็ การใส่ปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ อทำให้ดินร่วนซุยรากสามารถเดินได้นะครับ ถ้ารากเดินได้ ดินไม่แข็งดินไม่แน่นนะครับ เขาก็จะบำรุงตัวเองได้เยอะนะครับ กับ ปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายสดเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีครับ อันนี้ผมใช้การหมักนะครับการหมัก นี่ครับกระมังหมัก ก็ช่วงนี้เขากำลังเป็นลูกเป็นอะไรผมก็ไม่ใส่นะครับ ก็เลยไม่ได้หมักต่อให้ดูนะครับเดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าที่หมัก คือกล้วยออกหมด ฝรั่งออกหมดหมักซีดาออกเบิดเนี่ย ก็จะหมักเริ่มต้นใหม่อีกรอบนะครับ ครับในการทำสวน ครับของผม แบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเยอะแยะเหมือนเขา ไม่ได้ลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับ ครับ ถามว่าลูกจะใหญ่ไหม อ่ามีบ้างครับเนี่ย ใหญ่ๆนะครับ กำลังจะโตนะครับอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่กิ่งเดียวติดกันด้วยนะครับเนี่ย สองลูกนะครับเนี่ย ใส่ถุงเดียวไปเลยนะครับ หกคูณสิบสี่ก็จะพอดีนะครับ ความใหญ่โตของเขานะครับ ซึ่ง ที่ไม่ใส่ปุ๋ยช่วงนี้เพราะว่าการบำรุงต้นบำรุงลูกมันจะ ไม่ค่อยหวาน ซึ่งของเขาที่ทำขายเขาก็จะ ใส่พืชที่บำรุง ผลนะครับ เพื่อให้ลูกใหญ่ลูกโต เนื้อสวยนะครับ แต่ผมไม่ไม่นี่ครับผมชอบแบบธรรมชาติ ก็คือหยุดใส่ปุ๋ยตอนเป็นลูกนะครับ ตอนกำลังเร่งกิ่งเร่งก้านค่อยใส่ แต่จะใส่เป็นขี้วัวขี้ควายสดนะครับ อย่างนี้ครับเนี่ย ดูครับ กะเพราครับกะเพรา ต้นสวยนะครับ นะครับ คือปลูกแบบอิงธรรมชาติ นะครับไม่ไม่ ไม่ต้องการสารเคมีเยอะแยะมากมาย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีกล้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ ขึ้นโคนแล้วครับ ของผมนะครับขึ้นโคนแล้ว สงสัยออกพรรษาจะได้ขยับขยายนะครับ นี่ครับ คือขึ้นโคนไปแล้วก็จะลูกไม่ใหญ่ ลูกไม่เยอะนะครับปลูกแบบธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือเรา เอา อะไรล่ะ เรียกว่าเอาธรรมดาธรรมดาไปเรื่อยครับ ค่อยขยายไปเรื่อยครับ ก็จะมีฝรั่งมั่งครับอยู่ต้นนี้ นี่ก็ลูกก็กำลังจะใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย เนื้อกำลังเต็ม ที่พร้อมที่จะกินได้นะครับ สำหรับลูกต้นนี้นะครับเนี่ย นี่ ของผมก็จะเป็นปลูกแบบรกๆไว้แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าทำรกทำไม แต่รกแล้วได้กิน รกแล้วได้กินแบบสบายใจ เราชอบรกดีกว่านะครับ แต่ถามว่า หน่อมีไหมก็มีครับนี่ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับหน่อครับ คือ ถึงจะขึ้นโคนแต่ก็ยังมีหน่อให้เราได้ขยายพันธุ์ครับ แต่ก็ ยังขยายไม่ได้ครับอยู่ในช่วงของ ดิน อมน้ำนะครับที่ดินอมน้ำเนี่ย ปลูกอะไรก็จะไม่ค่อยขึ้นถ้าปลูกตามธรรมชาตินะครับ ที่ไม่ใช่ปลูกแบบอาศัยสารเคมีนะครับ ถ้าอาศัยสารเคมีเนี่ย เขาก็จะทำ ยังไงก็ได้นะครับ ส่วนในสวนผมไม่ทำนะครับ ถ้าอาศัยแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ย เราก็ต้องดูไปเนี่ยน้อยนาต้นนี้ไม่ได้กินสักลูกเลยนะครับเนี่ย โดน อของธรรมชาติกินนะครับ กระแตนะครับที่พ่อมากินนะครับ ของผม ก็จะทำอย่างนี้แล้วครับ รกๆครึ้มๆ แต่มีของกินอยู่ทุกที่ นะครับสามารถเก็บกินได้ตลอดนะครับ อย่างนี้ครับ ฝรั่งปีนี้รู้สึกจะดกมาก ปีนี้นะครับ อันไหนสูงเราก็จะลก ถอนไปใครให้ไก่ ที่ที่ อ่า ที่โล่งๆบ้าง ก็คือถอนไปให้ไก่นะครับไก่ก็ชอบหญ้าเหมือนกันนะครับไข่ลูกใหญ่ด้วยนะครับไก่ มีอยู่แค่หกตัวเองครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ครับ เกิดการ อ่า จิกกันบ้างนะไก่พันธุ์ครับธรรมดา เลี้ยงแบบธรรมชาติ เราไม่ซีเรียสกับมันครับแต่มีไข่ให้เรากินทุกวันก็ดีแล้ว อ่าฝนตกซะแล้วครับ นี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็โดนเล่นงานด้วยฝน <laughs> กำลังว่าจะอาบน้ำเพื่อที่จะออกไปวัดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทั้งแดดออกทั้งฝนตก เดี๋ยวสักพักก่อนครับพักเหนื่อย ก็ไปสับหน่อไม้มาสองกระสอบหน่อไม้ไร่นะครับ ช่วยในงาน อู้มดกัดครับขอโทษขอโทษขอโทษขออภัยนะครับมดกัด ก็ไปหาหน่อไม้เข้าโรงอาหารของวัดนะครับเพื่อร่วมในงานนะครับเพราะว่าคนที่เขามาจากต่างบ้านต่างเมืองก็คงไม่ได้ห่อข้าวมา เรา พอหาสิ่งนี้ได้เราก็หานะครับ ให้ชาวบ้านได้กินกันนะครับอาหาร ครับ มีมะละกอเหลืออยู่ต้นหนึ่งด้วย นะครับพอได้ดู มะละกอนะครับ ก็ มีของฝากเล็กๆน้อยๆให้ชมนะครับ หลังจากที่ไปหาหน่อไม้กลัวฝนตกเลยไม่ได้ถ่าย ก็มาถ่ายหลังบ้านถ่ายในสวนเพราะคิดถึง คนที่เข้ามาชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเผื่อจะได้ทันคลิปใหม่ๆแล้วก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับ สวัสดีครับ